มัน
ตอนซื้อ
เอาไป
ตอนซื้อว่าซื้อมาฝากบ่
มันโหดไป เนี่ยสมฟ้านสมหมูปลาก็เสือว่าได้เห็นเหือบพุ่นนี่ที่มากินโว้ย
โอ้ ยตาย ถ้ากูบอกว่าสมฟันกูก็ว่าหมูบ้านเฮา
มันต้องมันต้องเสื่องกินด้วยนะ
ว่าฟานกับว่ามาเดี๋ยว
เออ
เนี่ยสมฟ้านสมหมูปลาจาก
โอ้
หินเหือบหลงอ่า
จะได้พาราปากกับพาราปาก
เวียงจันทน์ครับ เอามาอ่าสู่หมูกินครับ
มัน เอ้ยพ่นน้ำขึ้นมาแมันบ่
แมน
เอาไอ้น้ำมันก็บ่ผ่านกาแฟ
เนี่ย
กำลังชงกาแฟอาราบิกาแท้นะครับ
โอ้ยจะได้กินมั้เนาะ
ให้พี่น้องชิมนะครับ
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนต้องมากินกาแฟ
โอ้ยบ่ต้องห่วงเพื่อน
บ่ท่าน
เพิ่นกสิดันขึ้นมานี่ครับ
บ่ท่านฟานเลยมึงเงิน
โชว์ครับก็ในระหว่างที่เราทานเนี่ยครับ มันได้บรรยากาศนะครับ แล้วก็
หาลุ้นว่าจะได้กินบ่
เอ่อรสชาติก็สิดีนะครับ นี่เป็นกาแฟแท้นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
อ่าขึ้นมาแล้ว
เริ่มมาแล้วครับ เรียบร้อยครับช็อตแรก
กินข้าวกับกาแฟ
ลองชิมมึงลองชิมมึงลองชิมมึงอืมเป็นไงรสชาติ
สุดยอดเลยครับ
อืมของแท้ครับ
สุดยอด ขั้นตอนในการทำก็ถือว่ายุ่งยากไม่
ยุ่งยาก แต่รสชาติ
แต่รสชาติอร่อย สุดยอด
ครับ
นะ
โฆษณาที่บรรยากาศ
บ้านกลางพยอมครับบ้านกลางพยอม
บ้านกลางพยอมครับ จะมีที่นี่ที่เดียวครับที่นี่ที่เดียวบ้านกลางพยอมนะครับ
กาแฟอาราบิก้า
อ่า ถ้างั้นคุณจะได้กินกาแฟซอง
เอ่ออาราบิก้าของแท้จากสปลาวครับ
สปปลาวโอเค
มาที่นี่ต้องปั่นกินเอง
เออ
อืมก็เป็นเป็นเอกลักษณ์ของบ้านกลางพยอม
ได้เฮ็ดกินเอง อืม
กาแฟสดๆนะครับ จากบ้านกลางพยอมนะครับ โดยคุณอา
ลองชิมนะครับ ท่านนายก
หอม
ชิมนะครับ
สดๆครับ
เอกลักษณ์ของที่นี่ต้องมาปั่นเอืง
อ มนะกว่าจะได้กินใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ของเฮานี่ สามนาที ว้าย
ขั้นตอนขั้นตอน
เรา
คือคือมันจะอร่อยตรงนี้แหละครับ มันจะอร่อยตรงที่เรารอกิน มีลุ้นลุ้นว่าจะได้กินไหม มันก็เลยรสชาติมันก็เลยเพิ่มขึ้น เชิญมาลองที่บ้านกลางพยอม
โอเคครับช็อตนี้หมดแล้วครับ น้ำหมดก็จะแบบนี้ครับ ไม่งั้นจะไหม้ครับ
อ๋อ มันจะปลูกมันจะเหลือง
สุดยอดครับ
ๆโอ้
มันตัดตอนมันฟูตอนมันจวดออกมาออกเอา
กาแฟสดแท้ๆครับ
ไปอยู่แล้ว
ท่านในอำเภอชิมยังครับ
ครับเชิญนะครับ กาแฟสดๆอาราบิก้านะครับ ที่บ้านกลางพยอมนะครับ นอกจากรสชาติที่เข้มข้นหอมหวานแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคือ
ใจ
คุณได้มาปรุงเองชงเองครับนั่นคือเสน่ห์ของกาแฟบ้านกลางพยอมครับ เชิญนะครับ
ขอบคุณครับ